อ่ะสวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับ The เงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม Black Desert Mobile นะครับหรือ BDOM นะครับผมวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการสุ่มหา ของทองของม่วงนะครับแล้วก็ของส้มต่างๆนานานะครับว่า ทำได้ยังไงบ้างสำหรับใครที่ไม่ได้เติมตังค์นะครับสามารถสุ่มหาได้ไหมในเกมก็บอกเลยว่าได้นะครับอยู่ที่ดวงนะครับว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับเดี๋ยวก่อนที่จะไปรับชมกันนะครับยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับนึกถึงอุปกรณ์ gaming gear นะครับต้อง FANTECH เท่านั้นนะครับรับประกันสองปีเปลี่ยนชิ้นใหม่ให้เลยทันทีไม่มีซ่อมเติมเงินถูกกว่าเติมเองนะครับ by เติมเกมมั่นใจได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มี refund นะครับแพ็ค สามพันห้าร้อย เหลือเพียง สองพันห้าร้อย บาทนะครับผมยังไงถ้าสนใจนะครับกดในคลิปด้านใต้เลยนะครับผมใส่ลิงก์เอาไว้ให้แล้วนะครับผม โอเคนะครับวันนี้ที่ผมจะมาสุ่มให้ดูนะครับก็คือสุ่มอยู่ในโหมดของร้านค้าชาคาทูนะครับซึ่งมันก็จะเป็นหน้าตาแบบ นี้
All rare items come through our store first.
นะครับแล้วผมก็มีเหรียญทองอยู่ประมาณแปดร้อยสี่สิบเอ็ดเหรียญเดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันจะออกไหมนะครับไอ้พวก ของทองของม่วงอะไรต่างๆนานานะครับของส้มมันจะมาหรือเปล่า นะครับยังไงเดี๋ยว ลองดูแล้วกันนะครับส่วนเหรียญทองเนี่ยถามว่าหาได้จากไหนบ้างนะครับผมจะบอกให้คร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับว่าสิ่งที่มันจะหาได้นะครับ เท่าที่ผมนึกออกนะครับด้านบนนี้ก่อนเลยครับรูปคนและเป็นเครื่องขีดขีดขึ้นไปข้างบนนะครับ พวกตาม quest ต่างๆนะครับเนี่ยที่มันอยู่ในตรงนี้นะครับมันจะมีแจกอยู่นะครับเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวผมหาก่อนเนี่ยเห็นไหมครับถ้าเราทำผ่านทำภารกิจผ่านพวกนี้นะครับมันก็จะมีแจกอยู่ข้างในตรงนั้นนะครับผม เนี่ยพวก quest ต่างๆนานาทั้งหลาย นะครับผมมันจะมีให้เราเลือกแจกหลายอย่างนะครับผมที่อยู่ในนี้ นะครับก็ลองทำกันดูนะครับเนี่ยในส่วนของค่าย ก็มีเช่นกันนะครับเนี่ย พวกส้มพวกอะไรพวกนี้นะครับมันจะอยู่ใน quest พวกนี้แหละครับ แจกร้อยเหรียญห้าสิบเหรียญนะครับยังไงก็ลองเข้าไปทำกันดูนะครับแล้วก็มีในส่วนของ เอ่อ กวาดล้างนะครับที่มันจะได้เหรียญนะครับเนี่ย นะครับ กดเข้าไปตรงรางวัลเห็นไหมครับเนี่ยตรงนี้นะครับ เนี่ยมันจะมีอยู่ทุกดันเลยนะครับพวกกวาดล้างเนี่ยก็ลงไปเรื่อยๆนะครับตั้งแต่หนึ่งนะครับแล้วก็ไล่ระดับไปเรื่อยๆนะครับเขาก็ลงกันไปสิบกว่าแล้วนะครับแต่ว่าผมเนี่ยก็ลงได้ประมาณนี้อยู่นะ เนี่ยเก้าสิบเนี่ยประมาณนี้แหละครับของเนี่ยมันก็จะมีเนี่ยไอ้เจ้าเหรียญเนี้ยนะครับเยอะอยู่นะครับยังไงก็ไปลองลงกันดูนะครับแล้วก็จะมีพวกเอ่อ quest ต่างๆนานานะครับที่เวลามันขึ้นเตือนพวกภารกิจนะครับเมื่อสำเร็จเนี่ยมันก็จะมีโอกาสได้รับเหรียญทองเช่นกันเห็นไหมครับเนี่ยเหรียญโบราณนะครับมันสามารถหาได้ในเกมนะครับบางคนเข้าใจผิดว่าต้องเติมเท่านั้นไม่จำเป็นนะครับผม เนี่ยอย่างผมเนี่ยก็มีเป็นพันเหรียญเลยเมื่อวานผมสุ่มไปแล้วละลอกหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มาลองสุ่ม
Can't find what you're looking for?
อีก
Well, you're wrong.
นะครับถ้า เกิดว่าผมได้ของมาถามว่า
Just get luckier and you can find anything.
เคยได้ไหม เคยได้นะครับของทองของม่วงเนี่ยผมขายทิ้งหมดนะครับถ้าเกิดว่ามันเป็นของที่ผมไม่ได้ใช้ผมก็ขายทิ้งผมไม่เอามาใช้เดี๋ยวเราไปลองสุ่มกันดูเลยนะ
Welcome.
ครับว่า
This is the one and
มันจะเป็นยังไง บ้างนะครับ
Shakatu shop.
เอ่อ เอาอะไรก่อนดีอะ เอาชุดแล้วกันนะ
You're not regretting this, are you?
ลองดู ลองสุ่มแบบสิบเลย มีอะไรออกไหม โอ้ยต้องกดเองเหรอเนี่ย เฮ้ย นี่ไงม่วงมาแล้วหนึ่งนะครับ เห็นไหม เกาะชาเมลนะครับ ได้ม่วงแล้วหนึ่งชิ้น นี่เห็นไหมครับ ได้ม่วงมาแล้ว ถ้าเกิดว่าผมไม่ต้องการ ผมไม่ชอบอ่ะ ผมก็ไปขายทิ้งนะครับ ก็ขายได้เนี่ย ห้าแสนแปด นะครับผม ส่วนของพวกนี้นะครับ ที่เหลือๆทั้งหลายเนี่ย ถามว่าผมเอาไปทำอะไรนะครับ เดี๋ยวผมกลัวว่าพื้นที่ในกระเป๋าจะไม่พอ ผมก็เอาไปเป็นอาหารของไอ้เจ้าภูตดำของเรานะครับผม แค่นี้เนี่ย เอาไปเลยให้มันกินไปครับ อัพเลเวลภูตดำไปเนี่ย gear score เราก็จะเพิ่มด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาสุ่มกันต่อ เห็นไหมเสื้อออกมาแล้วหนึ่งนะครับ
Welcome. This is the one purchase is enough to make anyone become a regular here.
เอาอะไรอีกดีอะ เอารองเท้าบ้างแล้วกัน เมื่อกี้เสื้อโดนไปเก้าสิบนะ ลองดูครับสิบอัน จัดไป แสงเขียวมาหมดเลยว่ะ โอ้โห รอบนี้ไม่มีม่วงนะครับผม ซื้ออีกนะครับ ขออีกรอบ โอ้โห ไม่มีนะครับผม โอเค พอก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวของเต็มนะครับ เราไปเคลียร์ก่อน เราก็เอาไปเป็นอาหารของเจ้าภูตดำเหมือนเดิมนะครับผม จริงๆเราจะกดทีเดียวก็ได้นะครับ แต่ผมถนัดคลิกนะครับผมเนี่ยภูตดำผมล่อไปเจ็ดสิบเอ็ดแล้วนะครับ เราก็ให้มันกินไปเรื่อยๆครับผม แล้วเราก็ไปสุ่มใหม่ เข้าไปที่ร้านค้าชาคาทูเหมือนเดิม
Welcome. This is the one and only. Can't find what you're looking for?
ลอง สุ่ม อาวุธลองกันดูบ้างไหม
Well, you're wrong.
อาวุธลองใช้ตั้งแปดเนี่ย
Just get luckier and you can find anything.
จัดไป โอ้ยไม่มีม่วงเลยเหรอ เอาอีกรอบ โอ้โห อันนี้เขียวล้วน เห็นแล้วอยากจะกรี๊ด จริงๆกิจอันนี้เอาไปขายได้อยู่นะครับ อันละห้าหมื่นอยู่นะ ไม่เป็นไรผมเอาไปให้มันหม่ำหมดเลยแล้วกัน ของฟ้าเราเก็บไว้ก่อนนะครับผม ไปสุ่มต่อ
Think it's too hard to obtain, like looking out to check the weather every day.
เหลือสี่ร้อยกว่า
Aren't you curious to see what you will end up with?
เอาเป็นหมวกแล้วกันนะ ลองหมวกดูมั่ง ปึ๊บ ทำไมไม่มีทองมาบ้างอ่ะ โอ้ย ขออีกรอบได้ป่าวโอเคกระเป๋าไม่พอละไม่เอาดีกว่า ของของฟ้าเอาเก็บไว้ก่อนนะครับ
All rare items, like looking out to check the weather every day.
ไป ต่อ อาวุธใช้สิบเหรอ
Aren't you curious to see what you will end up with?
ไม่เอาอ่ะ เอาจริงๆส่วนที่น่าสุ่มอ่ะนะครับ เป็นมือกับเท้าผมว่ามันโอเคนะ
Welcome. This is the one and only Shakatu shop.
ของเริ่ม เริ่มเยอะ เริ่มเยอะ ขายขายไปหน่อยดีกว่า โอเค ไปลุยต่อครับผม
All rare items. One purchase is enough to make anyone become a regular here.
เก้าสิบเหรอ ขอชุดอีกทีแล้วกัน
<laughs>
สุ่มทีละหนึ่งมั่ง
You have a good eye there. <laughs> A good choice. <laughs>
<laughs>
You have a good eye there. <laughs>
จัดให้หมดไป
Welcome.
เลยนะครับผม
This is the one purchase is enough to make anyone become a regular here. A good choice. <laughs> You have a good eye there. <laughs>
เก้าสิบเหรอ จัดเสื้อไปแล้วกัน โอ้โห ไม่พออีก งั้นเราไปเคลียร์กระเป๋าก่อนดีกว่า แล้วเราก็สุ่มทีเดียวดีกว่า น่าจะพอแล้วครับผม
Think it's too hard to obtain, like looking out to check the weather every day.
จัดเสื้อไป
Aren't you curious to see what you will end up with?
ไม่มีม่วงมาอีกเลยอ่ะ คิดดูดิ ได้โคตรยากอ่ะ โห เรียบร้อยครับผม หมดนะครับ ศูนย์ เรียบร้อยนะครับ
One purchase is enough to make anyone.
ดวงไม่มีเลยจริงๆนะครับผม ได้แต่อาหารพูดดำนะครับผม เนี่ย ได้แต่อาหารพูดดำมา เรียบร้อยครับผม ก็ตามที่บอกเลยครับ ตัวผมเองตอนนี้ก็เกียร์ประมาณนี้เองนะครับ ก็เล่นบ้างไม่เล่นบ้างนะครับ แต่ก็มันนะครับ บอกเลยว่ามันติดอยู่นะครับผม โอเคนะครับ สำหรับใครที่อยากลองเล่นดูยังไงก็ไปลองโหลดมาเล่นได้นะครับผม สำหรับ Black Desert Mobile นะครับ BDOM นะครับผม ยังไงก็ฝากไปด้วยนะครับ The เงาะ Channel นะครับ ชอบถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับชมคลิปก่อนใครนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ